สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียร พารวย ชาแนล นะคะ มาพบกับเพียรนะคะ ในแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ สูตรวัดใจสามนอยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมผลสรุปแล้วก็ไปชมแนวทางต่อนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ มารับชมพร้อมกันนะคะ เข้าหรือหลุดยังไงเนาะ สำหรับ แนวทางนะคะ รอบพิเศษนะคะ รอบพิเศษ รอบแรก แปดสอง นะคะ ตัววิ่งมานะคะ แปดสอง นี่ไปแตกสูตรเม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสูตรเม็ดเดียวมานะคะ ให้เด่นแปดไปเนาะ เดี๋ยวจะว่าโมอีก เปิดให้ดูอีกนะคะ พี่น้องจ๋า เปิดให้ดูอีกนะคะ นี่สูตรเม็ดเดียวของเรา ถ้า ถ้าพี่น้องได้ตามสูตรเม็ดเดียวนี่ ปังเลยนะคะ สำหรับนี่ของวันที่ยี่สิบห้านะคะ พี่น้องจ๋าสูตรเม็ดเดียวนะคะ แตกสองคู่นะคะ พี่น้องจ๋า ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ ถ้าใครตามสูตร สูตรเม็ดเดียวนี่แตกเลยนะคะ แต่รอบ แต่สูตรวัดใจไม่แตกนะคะ หลุดไปเนาะ สูตรวัดใจหลุดไปนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ ส่วนสามห้าบนนะคะ สามห้าบนเก้าสามห้านะคะ ตัววิ่งมาตัวเด่นมานะคะ ตัวเจาะก็มานะคะ ห้าสามตัวชอบด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แตกนะคะ สามห้าเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ส่วนรอบปกตินะคะ ห้าสองนะคะ ห้าสองมาตัว ตัววิ่งมาตัวเด่นมานะคะ มาเด้งๆนะคะ ห้าสองตัวชอบนะคะ ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ห้าสองตรงๆนะคะ ส่วนเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดไปแตกสูตรเม็ดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรวัดใจไม่แตกนะคะ ส่วนรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี นะคะ มาแต่ มาแต่สามนะคะ ตัววิ่ง ตัววิ่งรู้สึกว่าจะ จะเด้งบ่อยมากเลยนะคะ สำหรับตัววิ่งเนาะ แต่ว่าเจาะไม่แตกนะคะ ถ้าใครพาไปวิ่งไปรูดก็โอเคอยู่นะคะ ศูนย์เก้าไม่มาเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้านะคะ ไม่ได้เจาะเก้านะคะ เพราะฉะนั้นหลุดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปนะคะ รอบ มาสองคู่นะคะ มารอบพิเศษ สามห้านะคะ และรอบปกติ ห้าสองนะคะ พี่น้องจ๋า มาสองคู่ก็โอเคแล้วค่ะ สำหรับตัวเด่นหกนะคะ ไม่มาวันนี้ไม่มานะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่ยี่สิบหกนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะแอดมินก็ได้เขียน ไว้แล้วนะคะวันที่ยี่สิบหกเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ แนวทางฮานอยสามนอยนะคะสูตรวัดใจสามนอยนะคะ เจาะให้สองตัวบนล่างนะคะพี่น้องจ๋า ให้เด่นนะคะ ให้เด่น เด่นเก้ากับศูนย์นะคะพี่น้องจ๋า วิ่งนะคะ วิ่งสองกับหกนะคะไม่รู้จะมาหรือไม่มาเนาะแต่ว่าเจาะไปตามกำลังรายวันนะคะอาจจะมีเข้าและมีหลุดนะคะ รับชมด้วย ความบันเทิงนะคะ เก้าศูนย์นะคะมาเจาะคู่เก้ากันนะคะเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก และเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนศูนย์นะคะก็จะมี ศูนย์ศูนย์นะคะ ศูนย์สองนะคะ ศูนย์ห้านะคะ ศูนย์หกนะคะแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเน้นให้นะคะตัวที่แอดชอบนะคะ เก้าศูนย์นะคะเก้าสองนะคะ เก้าหกนะคะ เก้าเจ็ดก็ชอบนะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์สองนะคะ ศูนย์หกนะคะพี่น้องจ๋า ศูนย์เจ็ดเนาะถ้าชอบก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอให้พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะคะจบคลิปก่อนนะคะเลิฟๆทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ